โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม สาม รวมกับโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกีและฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็น สี่ ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปทั้งหมด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี จะมีการเพิ่มทีมจากเดิม สิบหก ชาติขยับไปเป็น สิบแปด ทีมลงแข่งขันกันทั้งหมด สาม สัปดาห์เหมือนเดิม รูปแบบการแข่งขันจะแข่งกันทั้งหมด สาม สัปดาห์เพื่อหา แปด ทีมที่อันดับดีที่สุดเข้ารอบไฟนอลเหมือนเดิมประกอบด้วย เจ็ด ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรกและประเทศเจ้าภาพ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ไทยพบ โปแลนด์ ถ่ายทอดสด วี บี ที วี วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ไทยพบ เบลเยียม ถ่ายทอดสด วี บี ที วี วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบ ตุรกี ถ่ายทอดสด วี บี ที วี วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ไทยพบ ฝรั่งเศส ถ่ายทอดสด วี บี ที วี สำหรับการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ไม่มีช่องฟรีทีวีในไทยซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดทำให้แฟนๆ จะต้องรับชมผ่านทาง วี บี ที วี ในรูปแบบของการจ่ายเงินเพื่อรับชมแบบรายเดือน